พวกเราชาวเกษตรกร ทุกคนต้องพัฒนา เพื่อจะนำพาสังคมสู่ความเจริญ ต้องเดินกันไปข้างหน้า เวลาไม่เคยคอยใคร ขืนมัวช้าอีกต่อไป เมื่อไรจะอยู่ดีกินดี มีแต่ความยากจน ทุกคนเราต้องหมั่นอดออม ไม่ยอมให้เสียเวลา เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา ปลูกพืชหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ไม่คบผลปลูกกันและทุกคน จะไม่จนกันอีกต่อไป ช่วยให้คนไทยทั้งชาติ ไม่ต้องขาดอาหารการกิน ทรัพย์มีอยู่ในดิน ศีลธรรมต้องประจำใจ จะช่วยให้เมืองไทยเจริญ มัวเพลินมัวเล่นทำไม เมืองไทยและยังมีหนี้สิน หากินแล้วก็แสนลำบากความจนยากมีอยู่ทั่วไป จำไว้ไม่ควรประมาท ถ้าเราพลั้งพลาดชาติก็จะล่มจม สังคมเรากำลังจะแย่ รีบช่วยกันแก้เถอะเกษตรกร